เขาคนนี้อยากคุยกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้นะ หากคุณนะคะมีคนที่อยู่ในใจและอยากจะรู้ว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมนะคะ สถานะอะไรก็ดูได้หมดนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจออาจจะตรงแค่ 20 นะคะเปอร์เซ็นต์ส่วนใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกจะตรง 80 เนาะ2 12 22 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดอยู่ในมกราคมนะคะ คนเกิด 10 20 30 นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดมิถุนตุลกุมนะคะ 33 23 30 31 นะคะ 44 24 นะคะพฤษภกันมังกรจ้ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทเลย ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าดิฉันนะคะ แบบปกตินะคะ รอคิว 1 วันค่ะ ส่วนแบบด่วนนะคะ รอเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเธอจะเอาแบบด่วนหรือแบบไม่ด่วนล่ะนะจ๊ะ ถ้าแบบด่วนก็แพงหน่อย แบบปกติก็คือ save เงินนะคะ อ่ะขอดูซิว่าตัวเขาคนนี้เนี่ยอยากคุยกับคุณหรือเปล่าเอ่ย The Temperance นะคะ Three of Wands นะคะ Seven of Coins นะคะ Ace of Coins แล้วก็ Eight of Swords เธอ ฉันว่านะตัวเขาเองนะคะ อยากจะคุยกับเธอจ้ะ แต่ตัวเขานะคะเหมือนรออะไรสักอย่าง อาจจะรอให้เธอทักไปหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขานะคะ เป็นจุดที่ทำให้เขาได้พัฒนาขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเขาเองน่าจะรอคอยคำตอบจากคุณหรือว่ารอให้คุณทักไปเอง เพราะอะไรหรอ เพราะว่าตัวเขาว่าอยากจะทดสอบทดลองจังเลยว่าเธอเนี่ยเห็นเขาสำคัญไหม ถ้าเธอเห็นเขาสำคัญ เธอจะต้องทักไปหาเขา เธอจะต้องคิดถึงเขาบ้าง เธอจะต้องมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างบ้างนะคะอ่ะ แม่คิดว่านะคะ คุณกับเขาน่าจะรู้จักกันมาประมาณแบบ 3-7 เดือนได้แล้วนะคะ บางคน 1 ปีไปแล้วแหละ แล้วก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่ค้างคาอยู่ในใจไม่กล้าพูดนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมานะคะ จนท้ายที่สุดเนี่ย ตัวเขาเองนะคะ ก็เหมือนแบบอยากจะให้คุณถามอะไรสักอย่างอะเพื่อให้ปลดล็อก บางสิ่งบางอย่างภายในใจ เขารอให้คุณไปถามอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสัญญาก็ได้ที่คุณกับเขาเคยมีให้กันนะคะ หรือว่าการที่เขาอาจจะบอกให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างให้เขาแล้วคุณยังไม่เปลี่ยนหรือเปล่าเอ่ยเนาะอ่ะแล้วมาดูกันต่อนะคะว่า ตอนนี้นะคะ ตัวเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ มีความรักความชอบอะไรให้กับคุณบ้างไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่วิทวิทจะมาเปิดให้แบบจุกๆเลยค่ะ อันนี้คือหัวข้อที่2เลยนะอ่ะ ใครนะคะอยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ อ่านไพ่ได้แบบแม่เนี่ย มีแบบสดแม่จะแถมไพ่ยิปซีนะคะ เป็นแบบสดเนี่ยเป็นวิดีโอคอลโทรคุยกันเรียนกับแม่โดยตรงนะคะ ไม่ได้เรียนกับคนอื่นเนาะอ่ะแล้วก็จะแถมการตลาดไปด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่จะเรียนแบบแห้งก็เรียนกับคลิปวิดีโอแม่เหมือนกันนะคะ แม่ให้ไปเลย 8 คลิปนะคะ ดูได้ตลอดชีพนะคะ 2 ใบเทาเท่านั้นนะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สแกนเข้ามานะคะ คุณก็จะสามารถลงเรียนกับแม่ได้ เรียนได้ทันทีเธอ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นสำหรับแบบแห้งนะ มาดูซิว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเธอบ้าง โอ้ย Nine of Cups นะคะ คุณเป็นส่วนเติมเต็มของเขา ตัวเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณจริงๆนะ Ace of Wands นะคะ The Moon นะคะ เขาคิดว่าคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังเขาอยู่นะคะ ซึ่งเขากำลังหาความจริงอยู่ Justice นะคะ ตัวเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยุติธรรมมากขึ้น ถ้าเขาไม่สนใจคุณมาก่อนหน้านี้เขาจะสนใจคุณมากขึ้นนะคะ Six of Cups นะคะ คุณยังเป็นที่รักที่หนึ่งในใจของเขา แต่เขาเห็นว่าคุณนิสัยเด็กไปนิดนึงนะจ๊ะ เขายังชอบคุณอยู่ค่ะ แต่เขาคิดว่าคุณมีเรื่องปิดบังเขานะ อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิทวิท
เขาคนนั้นของคุณเนี่ยคลั่งรักคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่witchwishนะคะ ใครผ่านมาเจอช่องแม่นะ ตรง 20% พอนะคะ ส่วนใครนะคะมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะเธอ ก็นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะนะ ก็มีโอกาสตรง 80% ไปนะจ๊ะ คนเกิดอยู่ในวันอาทิตย์เธอ อยู่ในวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันที่ 2 12 22 21 นะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลค่ะ แล้วก็คนเกิด 10 20 30 มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดลัคนาราศีธนูค่ะ คนเกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะได้ดูกันไปเลยนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ยมีความรู้สึกคลั่งรักคุณไหมนะจ๊ะ ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะคะนะคิวปกติรอ 1 วันคิวด่วนรอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ Judgment ขึ้นมาใบแรกนะคะ ใบที่ 2 นะคะได้ Ten of Wands นะคะ Five of Cups นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ใบสุดท้ายได้ Ten of Swords เธอ ฉันจะบอกว่าคนคนนี้น่ะ เขาน่าจะเคยทำอะไรผิดกับเธอมากๆเลยเนาะ เขาว่ามีความรู้สึกอย่างแรกที่สัมผัสได้นะคะ จากการอ่านไพ่เนี่ย เขามีความรู้สึกเสียใจในการกระทำที่เขาเคยทำแย่ๆกับคุณค่ะ เขาอาจจะทำให้เธออะเจ็บปวดหัวใจ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสัญญาก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมือที่2 3 4อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เขาดูเหมือนดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย เลยทำให้คุณอะรู้สึกแย่กับเขามากๆ แล้วก็น่าจะไม่ได้เชื่อใจเขาไปแล้วนะอะตามหน้าไพ่มันออกมาแบบนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีนิสัยบางอย่างอะที่คล้ายๆเขา หรือว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ เลยทำให้มีคนมาหลงใหลคุณเยอะ แล้วคุณอาจจะแบบไม่ได้ตอบตกลงกับใครแบบชัดเจนเนาะ เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณกับ หลายๆคนอะคุณอาจจะเคยโดนแบบเขาว่ามาหรือว่าหมายถึงคนอื่นนะที่คุณไปอ่อยๆเนี่ย คุณอาจจะเคยโดนว่ามานะคะ แล้วเนี่ยแหละค่ะ อันนี้อาจจะเป็นผลกรรมนะคะทำให้คุณกับเขาคนนี้มาเจอกัน แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะก็เล่นคุณไว้หนักมากๆเลย ถามว่าเขาคลั่งไคล้ไหม แม่เห็นความคลั่งไคล้อยู่นะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในสายตาเขาแถมยังเป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีความติดแบบลูกคุณหนูเบาๆด้วยนะคะ แต่ตัวเขาอะมีความรู้สึกผิดกับคุณมากกว่าที่จะเป็นเรื่องความคลั่งไคล้สิ อ่ะขอดูความรักแล้วกันนะคะว่าความรักนะคะของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันมีประมาณไหนมากน้อยขนาดไหนเนาะส่วนใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่นะคะแบบมีหลักการกับแม่นะคะก็จะแบ่งเป็น2อย่างเนาะมีแบบสดกับแบบแห้งนะคะคุณจะสามารถแบบอ่านใจเขาได้โดยการใช้ไพ่ยิปซีนะคะเพราะว่าความหมายค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะนะจำความหมายได้ก็คืออ่านไพ่ได้นะจ๊ะก็จะแถมไพ่ยิปซีไปให้นะคะสำหรับเรียนสดนะคะแล้วก็แถมการตลาดไปให้ด้วยส่วนเรียนแห้งนะคะแม่จะแถมอะไรหรือเปล่าแม่ไม่ได้แถมอะไรนะคะแต่ว่าสามารถเรียนได้ทันทีนะคะ2ใบเทาเท่านั้นนะคะแล้วก็เวลาสมัครเนี่ยเธอก็กดไปที่หน้าดิฉันนะคะแล้วก็จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์เธอสแกนเข้ามานะจ๊ะมีคลิปวิดีโอให้ทั้งหมด8คลิปนะคะเรียนได้ทันทีสำหรับการเรียนแบบแห้งนะเธอมีโปรดาวย้ายด้วยนะ16ใบแดงนะจ๊ะขอดูความรักที่เขามีให้เธอบ้างนะคะ The Strength เธอฉันขอ3ใบพอ Strength เนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเธอเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อใจเขามากๆนะคะสามารถ manipulate นะคะหรือว่าโน้มน้าวจิตใจเขาได้เขารักเธอนะคนคนนี้ให้เธอเป็นที่หนึ่งในใจ judgment นะคะอะไรที่มันเคยผ่านมาเธอตัวเขาเองอะยังคงรอคอยปาฏิหาริย์นะให้เรากลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือว่ารักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะแล้วตัวเขาเองนะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี้ยเขามีความรู้สึกผิดอยู่ในใจมากๆเลยกับการที่เขาแบบทำผิดต่อคุณนะคะเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขาแล้วใจเขาอะรักคุณนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แม่ให้อยู่ที่ประมาณ 99% เลยแต่ว่าความรู้สึกผิดอะเยอะเหมือนกันนะ 70-80 เขาน่าจะทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือเปล่าเนี่ยอะถ้าเกิดใครมีประสบการณ์แบบแปลกๆนะคะหรือว่ามีประสบการณ์ประมาณว่าแบบเอ้ยเขาทำไม่ดีกับหนูอะเล่าให้แม่ฟังนะคะแม่รออ่านในคอมเมนต์อยู่นะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดค่ะ